สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมมาลองเล่นเกมใหม่ เกม Marvel Strike Force จริงๆ แล้วก็ไม่ใช่เกมใหม่นะครับ มันก็เป็นเกมโทรศัพท์ที่มีมาก็นานอยู่ แต่ผมก็เพิ่งมาเล่นเอ่อหลานผมเป็นคนแนะนำเกมนี้เอง และผมก็จะมาลองเล่น ผมไม่ค่อยรู้อะไรนอกจากว่าเกมนี้มันเป็นเกม Marvel และเป็นเกม Turn Based ก็คือแบบต้องสู้กันเป็น turn อะไรพวกนี้ ผมก็ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร เป็นตา เออ ใช่เป็นตา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ สับกันสู้ โอเค อ่ากดเพื่อ โอ้ โหตีสองคนเลยเหรอ โอ้แอนิเมชันก็สวยดีนี่เกมนี้ ลบลบสไปเดอร์แมนอู้ สวยงาม อ้าวเพิ่งบอกว่าสวยงาม โดนยิงเฉยเลย เอฮิว อ๋อไม่ต้องกดเลือกด้วยฮิวอัตโนมัติดี skill พิเศษเหรอ ลองดูซิว่า skill พิเศษเป็นยังไง <laughs> มีมีหลบ <laughs> โอเค โอ้ นั่นมันสไปเดอร์แมนอะไรเนี่ย อ๋อ นั่นมัน <laughs> ที่เวอร์ชั่นจากไอ้ Spider-Verse นี่ โอเค เปิดกล่องลองดูซิว่าเราจะได้ใครมา อ๋อลูคเคจโอเค มาเลย อ่า เออใช้พลังเลยดีไหมเนี่ย หรือว่า ใช้พลังเลยดีกว่า อ๋อ ตีแค่ตัวเดียวเองเหรอ อ๋อ อ๋อ มันต้องยืนแบบข้างหน้าอย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอลองหน่อยสิ อ้าว ยิงไม่ตาย แป๊บนึง อ๋อ อย่าเพิ่งยิงลูคเคจ อยากใช้พลังนี่คืออะไรอ่ะ มันกดค้างอ๋อเนี่ย ค้อนโอเค ฮะ มี assist อะไรด้วย อ้าวทำไมมันเตะ มันตีแค่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ หรือว่า ไม่ได้อ่านดอท งงง โอเค assist now ช่วยด้วย โอ้โห เหมือนลูคเคจไม่น่าต้องการความช่วยเหลืออะไรเลย วู้ กระเด็น กระเด็นเลย โอเคได้อะไรมาเนี่ยทำไมภาพมันเบลออย่างเงี้ย what โอ้ my god นั่นมันอะไร <laughs> เดดพูลหมีเหรอ เออ กดอ่ะโอเคกดครั้งเดียวได้ก่อน คิงปินบอกว่าให้ให้อะไรไหนให้คุณ ว่าคุณจะมาหาเขา โอเค พวกเขามา เรามาหาคิงปินนะ อือเอ้า ไม่นะ เขาหลบได้ด้วยอ๋อสไปเดอร์แมนก็หลบได้เหมือนกันจ้ะ ยิงปืนใส่เลย อ้าว โอ้โห damage ไม่มีเลย อ๋อคนนั้นเป็น healer ก็อัด healer ก่อนแล้วกัน อือ อือ ฮะ อ๋อสไปเดอร์แมนช่วย โอเค ก็คิดอยู่ทำไมอยู่ดีซูมสไปเดอร์แมนคิดว่า <laughs> คนถือกล้องนี่น่าจะนอนหลับเมื่อกี้ โอ้อีกแล้วสไปเดอร์แมน ว้า ยิง มาชกอีกรอบ เออ สวยงาม แล้วก็อิเล็กทราโดนเลย โอ้ crit สวยงาม มีแอนิเมชันสำหรับ crit ด้วย ดีจัง ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลย แต่โชคดีเคยเล่นเกมแนวพวกนี้แล้ว เอ่อ มันมีเกมคล้ายๆกันเป็นแบบแนว Star Wars โอเค ฮิว แต่ taunt ดีไหม taunt ดีกว่า เดี๋ยวสไปเดอร์แมนโดนอัดเลย มาเลย ยิงใหญ่ อ้าว taunt ทำไมเนี่ย <laughs> สวยงาม โอ้ my god ภาพทำไมมันเบลอๆ สงสัยต้องไปปรับกราฟิกนิดนึงละ หรือไม่งั้นก็ emulator นี้ผมไม่ได้ทำ setting อะไร มันก็เลยมีภาพเบลอบ้าง Claim daily เหรอ โอเค level up ละ ไอตัวละครฟรีตัวเนี่ย อ๋อ ได้ Iron Man เวอร์ชันอะไรเนี่ย Infinity War โอเค วู้แล้วก็ได้ Wolverine โอเค งามเรามีตัวละครห้าคนแล้วตอนนี้ นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือเปิดมาขอดูซิว่าได้อะไร แต่โอ้โห นี่มือใครอ่ะ อ๋อ Red Red Goblin เป็น Goblin ที่ผสมกับ อ๋อ Carnage กลายเป็น Red Goblin โอ้ ดีเหมือนกันแต่น่าจะต้องเก็บกี่อันถึงจะได้ มีบอกไหม ร้อยอันว้าวเก็บแต้มซื้อของเหรอ อ๋อ มี orb ฟรีให้ เปิดเลยครับ เปิดเลยครับ ได้ โอ้ my god <laughs> Cosmo <laughs> ได้คอสโมมาดีเลยชอบเลย ได้อะไรได้ใครอีกนี่คือ เวก อ๋อ จากไอเรื่อง Agents of Shield มาคอสคอสโมคอสโม วู้ <laughs> น้องหมาน่ารัก เอคือ Avengers ของผม อ่าฟิส ทำไมฟิสมีลูกน้องโหดจังนี่คือพลังอะไร Fetch <laughs> ไปคาบเหรอ เอ่อโจมตีศัตรูหลักแล้วก็โจมตีศัตรูข้างๆโอเค แล้วก็ฮิวด้วยเหรอโอเคตอนนี้เรายังไม่มีคนที่ บาดเจ็บงั้นก็กัดปกติก่อนแล้วกัน นี่คือ Lieutenant นี่คือ snipe เอ้า sniper เหรอเอา sniper ก่อนเลย เออ กลับไปโคดูตี้เออโอ้โหคนนี้ได้ด้วยโอ้ยคนหนึ่งโอ้สไปเดอร์แมนสู้หมดเลยสู้หมดเลย ยิงปืนใส่ Lieutenant และขออ่านก่อนนะ Blade Barrage โจมตีศัตรูหลักแล้วก็โจมตีคนข้างๆเหรออู้ขอดูหน่อยสิ โอ้โหสู้ปกติพวกนั้นก็ไม่น่ารอดอ้าวนี่ไง Kingpin Wilson Fisk ขอท้อนก่อนก่อนคนอื่นจะโดนลูกเคจ มาเลย อดทนอยู่แล้วลูกเคจ sniper มาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ไม่ค่อยเหมาะเลยนะ ปึ้ง What ไม่ตายแล้วนะ ไม่เป็นไรแต่รอบนี้ตายแน่นอน โดนเอาใส่ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเพิ่มความเร็วได้คูณสามแล้วนี้ก็คือ auto ไม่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  ผมไม่ auto ผมสู้เองเอาแต่เพิ่มความเร็วไม่เอาอยากเห็นภาพ <laughs> โอ้เออเออคือ มีกระตุกนิดนึง อ้า อ้า โอ้โหยิงนัดแรกน่าจะตายแล้วนะ โอเค อ่าฟิส ฟิสฟิสเสกลูกน้องได้ด้วยโอ้ my god งั้นก็อ๋อลูกน้องมี taunt ด้วยโอ้โห ไปลูกเคจโอ้โหหมัดเดียวจอดเลยโอเค ลองใช้ skill พิเศษหน่อยของคอสโมวู้ฮู้ บอยง อืม ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้อันนี้แล้วกัน อืมปุ้งตายเลยโอ้ thank you ใช่ฉันรู้ว่าฉันเอ่อทำงานดีมาก ต้องช่วยฮีโร่ที่ติดอยู่ใน orb <laughs> คอสโม ชอบมากเลยเฮ้ยไอรอนแมนบังหน้าสไปเดอร์แมนเมื่อกี้เห็นนะ ไปแกล้งน้องเขาทำไม เอาเลยฮู้ <laughs> ไหนวอลเวอรีนทำอะไรได้ โจมตีคนหลักแล้วก็ chain ไปอีกสองคน ทำให้เลือดออกด้วยเหรอ มาอืมอือฟันเลยฟันเลย เอถ้าใครไม่ได้แต่ก็เลือดออกตั้งสองคนก็ยังดีหน่อย ยิงเขา ส่วนอันนี้ทำได้ถึงห้าคนเลยโอ้ โหดจริงได้ <laughs> ไอรอนแมนเหมือนโกงมากเลยเนี่ย อ่าลืมเล็งพวก sniper ก่อน ไอไอรอนแมน วู้คอสโมอ๋อคอสโมฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรโอเวอรีนเดี๋ยว last kill ให้ นี่ งาม <laughs> ทำไมไอรอนแมนยืนท่าอย่างนี้ โอเค รอบนี้เล็ง Winter Soldier ก่อนดีไหมเนี่ย อืมแต่คงฆ่าไม่ตายเลือดเขาน่าจะเยอะกว่า เยอะเลย เล็งพวกลูกน้องก่อน ดีกว่า โอ้ <coughs> ไป จับอีกคนหนึ่งด้วย อ้าว แล้วมันบอกว่ามัน chain ถึงสองคน หรือว่ามันยืนไม่ใกล้กัน เลย chain ไม่ได้ เสียใจ โอ้โห level up สองเลเวลคือ <laughs> โหดกว่าเดิมเยอะเลย อ้าว แล้วผมเอาลูกเคชไปไว้ข้างหลังทำไมเนี่ย เป็นแท้ง เพิ่งเพิ่งสังเกต โอเค เดี๋ยวต้องจัดใหม่ให้ดีๆ ต้องจัดใหม่ให้ดีๆ เอ่อฟิวรี่บอกว่าคุณต้องใช้ อ๋อ โอเค ให้ให้มาช่วยเหรอ ก็คุณฟังฟิวรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย Punisher ออกไปเหมือนเดิม จริงๆสลับที่กัน สไปเดอร์แมนจริงๆอึดกว่านะ น่าจะอย่างน้อยในการ์ตูน น่าจะอึดกว่า Punisher เยอะเลย <coughs> Punisher น่าจะสาย damage มากกว่า ให้เดา อืม เล็งโอ้ย Red Skull เหรอ เพิ่งเห็น อ่า เห่าเลย อันนี้มันโจมตี adjacent ใช่ไหมโอเค งั้นโจมตีคนนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วย Red ก็ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย ไอ้โจมตีคนข้างๆมันเป็นยังไง คือคนข้างหน้าข้างหลังมันไม่นับใช่ไหม โอ้นี่คืออะไรอะโจมตีแล้วก็ทำ piercing damage อ๋อ อ๋อ นี่มันเป็นเหมือน เอ โอ อี ไม่เอา ปืน โอ้ my god let's go โหดจริง อ่ะ เอา let's go ก่อนเลย ตัวนั้นมันไม่ได้ทอนใช่ไหม อัดเขาลูกเคจ อืม สวยงาม <laughs> แล้วก็ยิงเขา เอาตากล้อง ตากล้อง ไม่ ไม่โชว์ตอนโดนยิงหน่อย อืม อืม สวยงาม อ้าว นั่นไง พออย่างเงี้ย adjacent โจมตี โอเค ฮีโร่อ่าจะจบแคมเปญนี้แล้ว บุกไฮดรา เพราะเราต้องทำงานเป็นทีมก็ได้ก็ได้ก็ได้ แปล แปลให้นะครับ อะไรเนี่ยไฮดรากำลังส่ง orb ผ่านประตูมิติเหรอ มี Special Objective ต้องฆ่าก่อน stage สี่ หมายถึงเราต้องฆ่าก่อนสี่ turn แน่เลย นี่คืออะไร Hydra Operator ทำไมมันมีอะไรอยู่ข้างบน มันคลิกได้ไหม โอเค งั้นก็เล็งก่อนเลยแล้วกันมีอะไรข้างบนไม่รู้ สู้เขาเออ ปัง ปัง โอ้โห กระเด็นลงไปเลย ไปโจมตีคนข้างๆ อืม โอ้โห คริสด้วย โอ้โห ไอรอนแมนคนเดียวน่าจะจบเกมมั้งเนี่ย โอ้ยังจะรอดอีกคนเหรอเนี่ย อ้าว แค่นี้เหรอ ตอนแรกคิดว่ามี wave อื่นอีก ใครก็ได้บอกบอกไอรอนแมนให้เปลี่ยนท่าหน่อยสิ ท่านี้มันดูตลก โอ้ my god นี่ฮะ นี่มันคนอะไรเนี่ย พวกครีเหรอ ใช่ปะ ครีจริงด้วย พวกครีมายุ่งกับไฮดราทำไม อืม โอ้โอ้ Punisher <laughs> ลูกเคชหลบแล้วนะแล้ว Punisher โดนเมื่อกี้ อ่าไป เอลอียิงหนึ่งครั้งปิ้วอ๋อยืนอยู่ไม่ใกล้เคียงกันพอ อืม ว่าชกครั้งเดียวเนี่ยนะ จะชกสักสอง โอ้โห Punisher สงสัยพวกเขาไม่ชอบ Punisher มาก ไม่เป็นไร พวกนี้จะไม่อยู่รอดละ เอายังจะรอดอีกไม่เป็นไร เอา <laughs> โอ้ฮะหก หกทำไมพวกเราเป็นเพื่อนกันนะฮกเออเป็นเพื่อนกันนะกระทืบหน่อยโอ้ไม่โอ้โหพกตีมาอีกแล้ว ได้ได้มาผมโดนตีก็ไม่เว้นแหละ ไม่มีข้อแม้ อืม ถอนก่อนลูกเคส เดี๋ยว <laughs> Punisher ตาตาย คอสคอสโมนี่คือพลังคล้ายๆกับใครนะ ที่มีพลังเสียงนึกชื่อไม่ออกแล้วอ้าว โอ้อุตส่าห์ท้อนแต่มันทำ เอ โอ อี ใส่ <laughs> Weaker เหรอ ไม่ค่อย weak นะ Punisher ตอนนี้ตายไปแล้ว <laughs> อ้าว เมื่อกี้มี มีใครอยู่ด้วย โอ้โห my god มาจากไหนเนี่ย Deadpool นะ ผมล้อเล่น ผมรู้ว่าเป็น เอ่อ เอาแย่แล้ว นั่นใคร <laughs> นึกชื่อไม่ออก <laughs> ล้อเล่นปุ๊บ ชื่อจริงหายเลย โอ้ my god Daredevil โอเค นึกออกแล้ว โยน baton เหรอ โยน ปึ้ง อ้าว โอ้โห อิเล็กทราสไปเดอร์แมนยังไม่ทันเดินกลับเลย อ้าว stealth ใส่อีก โอเค โอ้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 นั่นไงไอรอนแมนยืนตรงกลางเห็นไหม โดนตีแทนลูกเคสเลย จริงๆ ตอนลูกเคสอยู่ตรงกลางก็ไม่เคยโดนตีนะ อะไร โอ้โอ้โอ้โอเค โอเค โอเค อ่ะโอ้ อืม ทำไม damage ลูกเคสไม่ค่อยมีเลย เป็นแท้งอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่มี damage ให้หน่อยเหรอ อืม โอเคอิเล็กทราตายไป stealth ช่วยไม่ได้ถ้าเหลือแค่คนเดียว โอ้ my god คอหักป่ะน่ะ อิเล็กทราอยู่เถอะนั่นมันอิเล็กทรา คนละคนกัน เอ่อวิดีโอก็จบแค่นี้นะครับ เท่าที่ผมเล่นมาเกมนี้ก็สนุกอยู่นะสำหรับเกมโทรศัพท์ปกติเกมโทรศัพท์ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนอกเหนือจากพวกแบบ Angry Bird Pokemon Go อะไรพวกนั้น หรือว่าอะไรนะ ไอเกมโทรศัพท์อะไรที่เพื่อนเขาเคยชวนผมเล่นคล้ายๆ Genshin Impact อะแต่อันนั้นมันแบบเล่นไม่ค่อยสำหรับผมแล้วไม่ใช่แนวผม แต่เกมนี้ก็พอสนุกอยู่น่าจะเล่นเพลินๆอาจจะเล่นแบบวันละชั่วโมง ถ้าอยากให้ผมลองเล่นเกมอะไรอีกก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ